โยกไปโยกไป โอ้ยคนละนายเสียงถั่ว เพิ่นว่าได้อยู่เฮือนหลังโกทรงงามสูงใหญ่ อย่าได้ไล่ลืมล่างเฮือนห่างพ่อแม่เฮา หม่องเคยเน่าเคยยังเคยนั่งเล่นแลนหา ยามล่าไปไกลตาให้ห่วงหาในเด้อเจ้า ให้คิดพ่อสองเท่าผู้เน่าเฮือนท่าเจ้าอยู่ คิดพ่ออูแอ่งน้ำบ่อนเคยได้อาบสนามสันแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับสู่ห้วยฝ้ายพัฒนา เสาร์นี้นะครับฝนตกลิ้นยิ้มแยะยิ้มแยะมาตั้งแต่คืนแล้วนะครับ โอ้ดีใจน้ำเศร้าให้เศร้าหน้าจักหน่อยหนึ่งนะครับ ขันตกก็ตกให้มันในน้ำในในเด้อฝนเลยอย่าตกเพราะขี้ข้านนี่นะครับซ้ำเหี่ยวจักจันนี่ ตกเพราะได้ให้หญ้าปงนะครับ แต่ก็ดีอยู่หญ้าปงนะครับเอาควายไปล่ำเอาเดี๋ยวพามาถามราคาควายตลาดห้วยฝ้ายพัฒนาเด้อนะครับพี่น้องผม โซนๆนี่นะครับ มองโดยสายตาประมาณร้อยก็โตนี่ละ เอาเปิดได้ครับโคมแรกแหกหมันนะครับนโมลูกพุ่น
นี่ครับลูกมัน
บอดโถ
ตัวผู้
ลูกคือขาใหญ่แต่
ขาใหญ่
ใบอยู่บ่หรือโต
มันซื้อเขาเจ้ามากันครับ
สมโตมานี่บ่ ซื้อเข้ามา ลูกแรกเบิ่งขับแม่เปิดเท่าไหร่ครับพ่อ
เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
โอ้ราคานะครับ พอเอาแห้งเด้อนะครับเปิดตัวแรกก็ได้เบิ่งหน้าตาแม่มันนะครับแข้งขาอ่าง สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
บ่ได้วัดครับน่าจะสามหาขึ้นอยู่ครับ
สามสิบห้านะครับบวกลบนิดหน่อยเอา ร้อยสามสิบห้าแม่มันเบิ่งหาง ท้ายสี แข้งขาเนื้อโต เด่นๆไปอยู่ที่ลูกเด้อนะครับแม่นี่นะครับลูกผู้หรือแม่ลูก
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับเบิ่งหน้าตาลูกมัน สื่อเพิ่นมานะครับ
หน้าตารอดี
แข้งขาลูก สีโบ งามทั้งแม่ทั้งลูกเด้อนะครับ พอเอาพอต่อของเพิ่นอยู่นะครับ อยู่บ้านได้ล่ะครับพ่อน่ะ
นี่ครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับอยู่ตะการนี่ละ
ตะการนี่นะครับ
ใกล้ๆนี่ละอยู่นี่ละครับ
เทิบเทิบมานี่เด้
ตัวนี้ห้าหมื่นครับ
เอาห้าหมื่นสาวบ่หรือท้อง
สาวครับสาว
สมยัง
ย่างครับย่าง ยังอ่อนอยู่
เบิ่งครับอัตลักษณ์
เขียวม้อนโลนเขียวน้ำฟันน้ำนุ่ม
ยังบ่ได้ผสมนะครับ อัตลักษณ์ข้อชัดนะครับอ่องข้อ สูงประมาณร้อยสามสิบได้นะครับขาใหญ่ดีอ่างยาวดี หางครับ หาง สวดทรง แม่หนานี่เด้ครับ
ตัวนี้แสนห้าพันครับ
โอ้ ท้องบ่
ยังครับยัง
ยังบ่ท้อง
ครับ
โอ้
ห้องว่าง
แสนห้าพันนะครับ
แต่ว่าทับแล้วละ
แม่สาวบ่
ครับแม่สาวฟันคู่
ฟันคู่ สูงประมาณร้อยสามสิบสองสามสิบสามนี่แหละ
ครับ
แสนห้าพัน มันไม่ยังคือห้องสูงแท้
มันงามครับ มันมีความเล่าใจในตัวของมัน
<laughs> ขาใหญ่อ่างใหญ่ แม่สาวเด้อนะครับ เอาเบื้องหน้าตานะครับแสนห้าพัน สองตัวถือกว่าตัวเดียว เอาเบื้องหน้าตาครับส่งเขางามบอ ลอมงามเด้อนะครับ งามของเพิ่นอยู่ ควายอ้วนเพราะว่างามมาติ เอาเด่นๆนะครับแม่โคม แม่นี่ก็งามอยู่นะครับ ถ้าผู้ใดงบหอด ใส่เบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสามสาม
มักโทรเอาต่อได้ทุกโตนะครับเนาะ
ครับผมต่อได้ทุกตัวครับ
ต่อได้คุยได้ขอบคุณครับ
ครับผม
เอาอีกคมหนึ่งของอ้ายเพิ่นนะครับ เจ็ดสิบห้าเพิ่นวานนะครับแม่นี่ แม่ลูกเด้อ แม่ม่านเรียบร้อย แม่ร้อยสามสิบห้าขึ้นนะครับความสูงอ่างครับเบิง ม่านใหญ่นำนะครับ เบิง แข้งขาลูกมันนะครับ ลูกผู้นะครับขาใหญ่แห้งพี่พี่พี่ แม่อายุหลายยังหน่อยนะครับแต่ใจลูกยังเด่นแห้ง ลูกร้อยยี่สิบได้ความสูงนะครับ แม่ประมาณร้อยสามสิบถึงสามสิบห้านะครับ อายุหลายจักหน่อยเขาจักหน่อยนะครับอ่างใหญ่ มักโทรหาอ้ายเพิ่นคือเก่านะครับ
รถคันนี้ไว้รถ เอาเอาหนักขึ้นมาย่างแล้วจูง
ครับน้อยๆควายน้อยๆผู้ทั้งคู่วะน้อง
ครับ
ผู้ทั้งคู่เลยเปิดตัวเท่าไหร่
ตัวละหมื่นสี่ครับ คู่นี้สองหมื่นแปดครับ
เบิดคู่สองแปดนะครับแยกกับตัวละหมื่นสี่นะครับควายน้อยๆเด้อนะครับสูงประมาณ บ่ฮอดเมตรปานใดโอ้ตัวนี้งามแห้งนะครับเบิงเบิงเบิงหน้าตา สวดทรง แข้งขา สีมันนะครับ งามคนละทรงสนเข้าให้แล้วนะครับน้อยๆก็ได้ มักบอมักบอ ซื้อคู่เลยนะครับเพราะได้เป็นโมกัน ซื้อคู่กับบ่แพงนะครับ ผู้คู่ เลี้ยงง่ายก็มีกำไรแล้วนะครับ
โอ้ แม่นครับ
ที่บ้านได้แล้วน้อง
อยู่บ้านร่องลำพูนครับ
ล่องน้ำคุณห้องเบอร์มาได้ครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์หกเก้า สองห้าเจ็ดสี่ครับ
ราคาต่ำนะเด้อนะครับ ค่อยหน่อยสนเข้างามๆนี่ โทรหาน้องเพิ่นนะครับ ยังต่อได้อยู่วะ
ต่อได้ครับ
พอคุยได้อีกอยู่นะครับเรื่องของราคาแต่ว่าตัวนี้เด่นแห้งนะครับนี่ เด่นงามนะครับ ตัวนั้นก็อีกทรงหนึ่งเอา มักโทรคุยเอานะครับ ควายหน่อยๆราคาต่ำๆ เอาบรรยากาศด้านนี้นะครับ ฝนตกฝนย่อยก็บ่ได้เศร้าดอกนักเรียนก็ได้ ควายน้องเอิญนะครับว่าขายคือเก่านะครับ นักเรียนมห้าปห้าวะ
ป.หกจ้ะ
นักเรียนปหกนะครับขึ้นปหกแล้ว เปิดไลฟ์วันไหนนี่โคมหรือยังไงน้องละ
แม่ลูกจ้ะ
แม่ลูกแม่โคมเนาะ
จ้ะ
เปิดไลฟ์วันไหนน้อง
เปิดไว้เจ็ดหมื่นจ้ะ
เจ็ดเต็ม
จ้ะ
โอ้นะครับราคา เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับราคาเจ็ดเต็ม ผู้ว่าลูกมัน
จ้ะ ตัวผู้
ตัวผู้ตัวเถิกเดินนะครับลูกมันสูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับความสูงของลูกมัน ขาเอา แข้งขาลูกนะครับ เนื้อโต หาง หนาเด้อนะครับลูกมัน แม่ร้อยสามสิบขึ้นนะครับความสูงของแม่มัน เบิงเบิงแข้งขาเล็บงามนะครับ อ่าสมแล้ววะน้อง
มันมีลูกเจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
ท้องอีกต่างหาก
จ้ะ
โอ้ ประกันให้อยู่อ่ะ
ประกันจ้ะ
พวนนะนะครับราคาเจ็ดหมื่นแม่ลูกแม่ท้องพร้อม ประกันอีกเจ็ดเดือนปัดโท เอา เจ้า หาควายเลี้ยงว่าซ้ำนี่เจ้าซ้ำใดพี่น้องเอ้ยนะครับงบหอดบ่น้อ ความงามของแม่นะครับ จ่ายลูกผู้ล่ะ บักใหญ่หนึ่งนะครับ ราคาก็ถูกแม่ก็ท้อง เอาซอยสื่อ น้องนักเรียนปหกแน่นะครับราคาต่ำแล้วนะครับแม่โคมลูกบักใหญ่ ท้องอีกตั้งหาก ใส่เบอร์มาลูกละ
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองเก้าแปดค่ะ
มักโทรเอาคุยเอานะครับ อัน วังพระดอนมุดแดง
จ้ะ
ครับผม งามเดินนะครับราคานี่ สมสมนะครับสมราคาอยู่ เอาด้านนี้นะครับแม่ลูก
เอื้อยน้อง
เอื้อยน้องแล้วก็แม่
ครับ
ขายโคมหรือยังไงหรือขายเบิดจุ่ม
ขาย แยกก็ขาย
แยกก็ขายเบิดจุ่มก็ขาย
วัดจุ่มก็ขาย
เอาว่าโคมก่อนนี่
ผม ลูกน้อยนี่เจ็ดสิบห้าครับห้อง
เจ็ดสิบห้านะครับ จักเดือนลูกมัน
ลูกมันสี่ห้าเดือนนี่แหละคือ
สี่ห้าเดือนแม่ขึ้นแล้วบ่
ยั่งอยู่ครับ
ยังคนขายขึ้นอยู่บ่
คนขายคืนคู่มือ
คนขายขึ้นทุกคืน เบิ่งครับแม่มัน ร้อยสามสิบนี่ละอ่าง ยาวดีใหญ่ดีครับอ่างมัน เอาเบิ่งใจลูกเบิ่งทั้งอ้ายเบิ่งทั้งน้องนะครับ เอื้อยวะนี่ตัวเมียวะ
เอื้อยครับเอื้อยมันครับตัวเมียคือกัน
เอื้อยเอื้อยเปิดเท่าไหร่
สามสิบหกครับห้องต่อได้อีก
เอื้อยเปิดสามสิบหกนะครับร้อยยี่สิบห้าบวก เบิ่งน้องครับผู้หรือแม่น้อง
แม่ครับ
แม่อีกต่างหากนะครับเอื้อยน้อง ว่าลูกมันคืองามแต่ตัวนี้ ขาวว่าแม่นอันควายเผือก ควายดอนควายขาวอ่ะควายขาว วานหมีมาจากรัสเซีย
ครับ
หมีขาว
น้ำนมแม่มันก็ดีแน่จึงว่า
น้ำนุ่มแม่ดีแน่เนาะ
ครับ
จ่ายลูกงามใส่ได้เดินนะครับทั้งใหญ่ทั้งหน่องสี แม่ เอาให้เบิง สามหกเนาะเอื้อยมัน
ครับ
สีงามดี เฮาบ่มีพ่อโตบ่ได้แถมเขาเจ้าดอกเจ้า ใส่เบอร์เนี่ยเขาน่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
สองเก้าเจ็ด เก้าหนึ่งห้าสอง
พิกัดบ้านน้ำ
อำเภอสิรินธรครับ
มาจากสิรินธรเด้อนะครับปุ่นไปแปะฟังลาว
ครับ
มักต่อเอาคุยเอาอยากได้เบิดจุ่มก็ลดให้อยู่เนาะ
รถให้อยู่
เอาอยากได้แม่ลูกเอื้อยเอาไปเบิดก็ได้หรือสิเอาแม่โคมก็ได้แต่ว่าลูกหน่อยนะว่าไม่ได้แยกเนาะ
ครับ บ่ทันเป็นตาแยกแล้วครับ
ยังหน่อยแห้งนะครับ
มันยังน้อยอยู่
เอาครับผมขอบคุณครับ ภูว่าจ้า
จ้า
ควายภูนะครับแต่คนขายแม่ ห้องราคาก็ได้ครับ
สามหมื่นห้าพันจ้า
สามห้า
จ้า
เบิ่งครับควายผูเด้อนะครับ สายเนื้อสายคุ้มฝูง ร้อยสามสิบความสูงบ่ฮอดก็ขาดนิดหน่อยอุ้มใส่ ถ่ายครับ หนาแห้ง ปุ่นนะครับความหนา แข้งขา ข้อตันจุรู ควายบ่ได้สูงเด้อนะครับคนหน่อยจะเสือ ควายบ่ถึงร้อยสามสิบครับ บ่มันควายใหญ่นะครับคนจนบ่ถึงนะครับ คนผู้หน่อยเสือ แข้งขาใหญ่ดีนะครับ ราคาก็คุยเอาเด้อนะครับใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์หกสี่ แปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้าแปด
บ้านได้ครับ
บ้านให้ยองจ้า
เฮ้อคือบ่เคยได้ยินตำบลอำเภอใด
อำเภอตาลสุม
ตันสม
จ้า
กับผม มักโทรคุยเอาเด้อนะครับเพิ่นเปิดตำแล้วควายผูนะครับ มันสมเป็นเสื่องเป็นอยู่บ่
เป็นค่ะ
บ่ <laughs> ขอบคุณครับ ลูกเคิงนะครับคุณ มาจากกุละสโลวาเกียวาเกือวาดาคุณ
<laughs>
เปิดตัวไหนวะน่ะ
เปิดเจ็ดหมื่นห้าพัน
โคม
โคมแม่ลูก
เจ็ดหมื่นห้าพันนะครับโคมนี่
ลูกแม่
ลูกแม่ โอ้ยลูกยืนสิรับเราจะพามาแตะเศร้าแห้งบ่
เออบายบังโหลดบายได้เบิดทั้งแม่ทั้งลูก
บายได้จับได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเบิ่งลูกก่อน
ลูกแรกแล้วนี่บักคางบ้านได้สมนี่
ขน เออบ่ได้บ่ได้คิดง้อบัก บักเบิ่มบักเก้ายากเลยเนาะ
บ่
บักข้างบ้านนำเลย
ขนาดบักคางบ้านสามเดือนนี่นี่
เบิ่งแม่นะครับหมายคือยืนให้กลางจ่าแนวนี่ สูงร้อยสามสิบได้อยู่นะครับ
สามสิบสอง
สามสิบสองอายเพิ่นว่า
เจ็ดหมื่นห้าพันห้องไว้พอ
เออห้องราคาห้องคุยเอา
คันเบาน้ำรถโลดหาร่อยแม่นลูกแรก
ลูกแรกบ่ ลูกแรกอีกต่างหากนะครับ ลูกหนาดีอยู่เด้อนะครับลูกแม่ เด่นๆก็คือเชื่องนะครับ
เสื่องทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูก ลูกหนาดีนะครับข้อตันจุลู เขาก็มีป้าปลาย แถมบ่
แถมเฮา
ใส่เบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์หกสี่
ครับ
เจ็ดหกเจ็ด สี่สี่เจ็ดหนึ่งเมืองอุบลเฮาพุ่นน่ะ
มาจากเมืองอุบลพุ่นอ่ะ
แม่น
ปอดโถ
เดินทางไกลอยากได้กำไรหลายก็สิห้องเอาดอกว่าไปซะนะ
แกมาไกลขี่ไหลแปดเทื่อเธอสิฮอด มักโทรหาในหอยเด้อนะครับในหอยรูปรอเด้อพุ่นสูงยาวเข้าดีของใหญ่
โอ้ย
เสื้อสาย
ของบ่ใหญ่มันยาวซื่อดอก
เสื้อสายสโลวาเกีย เกียร์ต่ำ <laughs> ขอบคุณครับหัวหน้า
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบ
โอ้ยความใหญ่ความยาวเอาเบิ่งแม่งามๆนะครับ
ท้องท้องท้อง
จักเดือนหัวหน้า
สองเดือนกว่า
ใบอยู่วะ
มีมีมีเบิ่งอยู่บ่ใบ
โอ้นะครับเบิ่งนี่มาตรฐาน แต่อ่อนเบิ่งเอกสารก่อนนะจะถามราคานะครับเพีย ของแท้นะครับมาแล้วเก่าเจริญ
เจ็ดหมื่นแปดพันห้า
เจ็ดหมื่นแปดนะครับสมเก่าเจริญเด้อนะครับ เบิ่งให้เบิ่งใบชัดๆนะครับ
เบิ่งเอา
ยี่สิบเจ็ดเมษา
ประกันท้อง
ประกันให้แล้วนะครับ เมษาพฤษภามิถุนา
สองเดือน
ไปแล้วสามสี่เดือนพอประกันทองเด้อนะครับ สูงดีเด้อนะครับ ร้อยเท่าไหร่วะนะ
สามสิบหกบวก
สามสิบหกบวก ท่องแรกวะ
สามสาม
ลองท่องที่สามแล้วนะครับร้อยสามสิบหกบวก
ท้องที่สาม
เบิ่งหาง เก่าเจริญประกันทองนะครับ โอ้งามดีเด้อนะครับ ควายแม่นี่ เป่าหลายภาษีว่าหย่องของเพิ่นนะครับมันงามก็ว่างามเด้อนะครับบ่งามก็ว่าบ่งาม เบิ่งหน้าตามัน มักบ่เขาส่งนี่ ลูกสามในท้องเด้อนะครับแต่ยังสดแห้ง สามอ่องบางๆอ่องคอแต้มมีเกียมจำมี ทุ่งเท่ามีเกิบบ่มีสื่อใส่ ใส่เบอร์มาคนน่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
เก้าห้า แปดแปดแปดเก้าแปด
บ้านน้ำครับ
นพินนพินตะการ
หน้าพินหน้าสมัยตะการนะครับมักโทคุยเอานะครับ อยากได้งัวควายทอง ใบดีๆ หุ่นมาตรฐานอ่างเงา คนขายรูปรอโทษต่อเอานะครับขอบคุณครับ ผูเด้อนะครับสายเสื่องไปหาอยู่ นี่นะครับหน้าตา สวดส่งน้ำเลี้ยงเป็นตะเสื่องเก่งว่านี่
โอ้ขากมัน
โอ้
เฮือนพร้อมเลย
<laughs> บอกหยอกในห้อยนะครับเปิดตัวได้แล้วขนาด
เปิดไปหาเมื่อนะครับ
เต็ม
ครับ
เอาหาสิบเต็มสูงหัวใดขึ้นใหญ่ครับแท้
ร้อยสี่สิบบวกครับ
เสื้อสายยัง
เบิ่มพันล้าน
เสื้อสายเบิ่มพันล้านนะครับ อันนี้หมื่นล้าน เบิ้งขาครับป๊อดโถ สมเป็นแล้ววะ
สมเป็นละ
สมเป็นละ คนขายว่าถามดอกเป็นแต่เก่งอยู่คนขาย
คนขาย
ขาใหญ่เด้อนะครับลูกเสื้อสายเบิ่มพันล้านนะครับ ขาใหญ่อ่างเงา ไข่อยู่ผู้คุ้มผู้ใหญ่นะครับ โอ้ย ไผเลี้ยงควายได้หลายเด้อนะครับอันควายกับเปาะกับแปะเจ้านั่น ซื้อไปพอได้สมในน้ำเสือมันแน่นะครับ คุ้มฝูง สายเสื่องนะครับตัวนี้ พอได้อยู่ คนจูงกับสายเสื่องคือกันใส่เบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์หกห้า
ครับ
สองเจ็ดหก หนึ่งแปดสองสาม
บ้านน้ำ
สีเมืองใหม่ครับ
สีเมียงใหม่ตำนี้นิดเดียวนะครับ ติดขี่อยู่ดากไปล่างเอา อย่างอื่นบ่มีดอก สมกับประกันให้โย
ครับ
ประกันสมนะครับ หัดมาให้แล้ว โอ้ ปานคนจูงอรดฉันโอ้ย เป่าเด้ เอาเบิ่งของแท้เด้อนะครับ ในสนามมันก็ยังบ่เว้น เอาได้ครับด้านนี้โค้มบ่
แม่ลูกแม่ลูก
โอ้แม่ลูกนะครับแต่ว่าคนจูงนั่นโค้มนะครับ
โค้มโค้ม
โค้มสะ
โค้มซาโค้มซา
เท่าไดแล้วหัวหน้า
เจ็ดหมื่นห้อง
ห้องเจ็ดสิบเต็มท้องอีกบ่
ท้องท้อง
จักเดือน
สี่ห้าเดือน
โอ้ยสีมัน มันมีเสื้อสายอันทั้ง ลุ่มน้ำอเมซอนอยู่บ่
บ่จักคือกัน
บ่ฮู้
ซื้อมันนำพื้นบ้านมา
ซื้อมาน้ำพื้นบ้านสีสันหน้าตาเขาครับ คนขายรูปรออยู่ดอก เบิ่งเบิ่งหน้าตาจักหน่อยนะครับว่ามันพามาเด้อนะครับ
มันจะโค้มอีน่ะนาย
อ่องคอ ขนหลายจักหน่อยนะครับ ขนหลายบ่ตีดอกอย่างอื่นขนหลายก็ยังมักอยู่ สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
สามสิบสี่นี่ละ
ร้อยสามสิบสี่ จักเดือนท้อง
ท้องประมาณสามสี่เดือนนี่ละ
ประกันให้เพิ่นอยู่บ่
บ่ประกันมันควายซื้อมามันต้านกันแล้ว
ควายซื้อมานะครับเอาเอาเป็นแปลนท้องสามสี่เดือนลูกผู้หรือแม่
เออ มันจะง่าย ลูกโคลูกโค
ลูกผู้นะครับ
พอเข้าควายสิขาดได้หัน
เนี่ย บักนี่ก็วนจะที่สมเขาอย่างเดียว
รอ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 
โอ้ยบาทนี่เอาเบิ่งเอาเด้อควายวัวอะไรก็ได้
อ่ามาจับอีนี่ฮะ
มักโทรหามันเด้อนะครับมาทางเดียวกันนั่นล่ะนี่ผู้เก่านะครับนี่ เบิ่งลูกจังหน่อยเอาลูกผู้ ลูกประมาณร้อยเศร้าความสูงนะครับสีสัน ขาวดี มักคุยเอาถ้วย มักคุยเอาโทรเอาเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ไม่ใช่ละ มานำกันเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวไม่ได้ถาม
ตัวนี้หกหมื่น
เอาอีกตัวหนึ่งนะครับหกหมื่นแข้งขาใหญ่ๆนี่
พร้อมผสมพร้อมผสม
พร้อมผสม รวมถึงคนจูงนำกับพร้อมผสมสูงประมาณ ห้วยมันขึ้นสะเพาะอันกล้วยผูว่นมัน
มันกำลังขึ้น
โอ้
โอ้ย
ร้อยเท่าได
สามหายหรอก
ร้อยสามหาแม่สาวพร้อมผสมเด้อ ได้สูงนะครับ เอาให้เบิ่งอ่างแข้งขาเนื้อโต อัตลักษณ์ชัด มักโทรเอาคุยเอานะครับผู้ละเบอร์ผู้เก่านะครับผู้ใส่เสื้อสีน้ำตาลนั่น
เบอร์เออ เบอร์ผู้เก่า
โทรหาเปิ้นโหลดนะครับ มาตาไซเกาะ
เชียงใหม่
สีเมียงใหม่นะครับ เอาขอบคุณครับ ด้านนี้ครับนั่นหนาครับนั่นหนา น้ำเลี้ยงเต็มครับน้ำล่างนี่พร้อมเป่งใส่หน้าหน่อย
นี่เรื่องเงินไร
เออ <laughs> ใส่ใส่ควายเจ้า
นี่ครับผมแม่สาวหน่อยครับ
คลอแคแลนะครับ
แม่สาวหน่อยเทิกหน่อยสองหมื่นสองพันห้าเทิกหน่อย
เอารีวิวสินค้าผ่านไปก่อนนะครับหาเก็บขวด สองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นสองพันห้าครับ
เทึกน้อย
ครับเทิกหน่อย
เทึกน้อยสูงประมาณเมตรนะครับ
อ่า
สองหมื่นสองพันห้า
รูปรอๆดีละ
ตัวนี้เนี่ยหัวหน้า
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าครับ
คือติดขี่หลายแท้
แม่ แม่สาวหน่อย บ่ได้ล่างมันเฝ้า
สองหมื่น
ของแถมมันมีขี่เด้
ของแท้ต้องมีขี่นะครับ
สาวหน่อยสองหมื่นแปดพันห้าครับประกัน
สองอะไรก็
สองหมื่นแปดพันห้า
โอ้
ประกันตำนี้พร้อมขาแข้งหาง
สอง สองแปด ห้าร้อยไปกันตำนี้แถมขี่เต็มขา
ครับ
ต้นนั้นดิ
ตัวนั้นสามหมื่นสองพันห้า
สามหมื่นสองพันห้านะครับ
ครับผม เข้าพันสน
สูงสูงไล่เลี่ยกันนะครับต้นนั้นประมาณร้อยสิบร้อยเศร้า
แม่น
ต้นนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับเอาเบิ้ง ไม่แต่ค่อยหน่อยเด้อนะครับ
ค่อยหน่อยค่อยหน่อยซ้ำ
ไงไงแต่คนขาย
ซ้ำพ่อเลี้ยง
เอาเบิ้งหน้าตาถ่ายมัน ผู้ว่านั่น ต้นนั้นแม่นะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้แม่ครับตัวนี้แม่ตัวตัวนี้ผู้ ตัวนี้ก็แม่
ตัวนี้ผู้ถือกมูนะครับ ตัวนี้แม่หน่อยนะครับ
ครับผม
ใช้เบอร์ได้เบอร์เบอร์
ศูนย์หกสี่
ครับ
สองเก้าห้า ห้าหนึ่งห้าหก
จากไสละครับ
สีเมืองใหม่ครับผม
สีเมืองใหม่นะครับโทรหาเล่าโหลด
ครับผมขอบคุณครับ
ต่อได้ต่อ ขอได้ขอโหลดนะครับขอบคุณครับ
รถได้บักหลายครับ
รถได้บักหลาย
ถ้าผู้สาวรถพิเศษ
นานผู้สาวรถให้พิเศษพะนะ นี่แหละครับอเจาะของตลาดควายนะครับ สีสันบรรยากาศช่วง ฝนลิ่นเศร้าจักหน่อย พอได้มีพอได้ซื้อพอได้ต่อพอได้ขายอยู่เด้อนะครับพี่น้องตลาดควายห้วยฝ้ายก็ได้นะครับพี่น้องเฮา อย่าลืมอยากได้ควายก็แวะมานะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเด้อนะครับร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งทำมาค้าขึ้นของขึ้นให้ได้ล่ำสอดแจ้ง ถ้าบ่ขึ้นก็อย่าคุ้มมันหลาย ของเนิ่นนะครับว่ามันเครื่องโซล่าอย่าไปคุ้มมันหลายบ่ขึ้นกับมือไม้ยังอว่ากัน ไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ บรรยากาศด้านนี้นะครับข้อหมูย่างนะครับ หนาๆเด้อหนาๆน้ำเลี้ยงหลายๆเนี่ยนะครับคนขายเบิ่งเบิ่งเบิ่งนะครับทำมาหากิน ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะครับถือว่าขายถูกเด้อนะครับ ไก่สิเบิดแล้วคนซื้อมาเรื่อยๆ จากบ้านไหนครับ
อยู่ห้วยฝ้ายนี่ละค่ะ
อยู่ห้วยฝ่ายเลยมาทุกเสาร์นะครับเนาะ
ทุกเสาร์ค่ะ
ย่างหาเพิ่นโหลดนะครับเพิ่นอยู่นี่ละแถวๆส่ง ขายสภาขายหยังนี่นะครับพี่น้องซื้อข้อหมูย่าง ไปกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ กินกับเบียร์ก็ดี นะครับด้านนี้ คนขายอัน หุ่นเป็นตาแซ่บจักหน่อย เอาสองตอนเลยครับ โอ้เขาเอิ้นหยังชิ้นบ่ โอ้ชิ้นเอิ้นตอน ซื้อไปกินกับเบียร์ก็น่าคือสิแซ่บ